แม่ ทำไมแม่ทำงานหนัก แล้วได้เงินน้อยจัง ผมอยากมีเงินเยอะๆ ให้แม่สบาย ไม่ต้องให้แม่มาทำงานหนักอย่างนี้
ถึงแม้ว่าเราจะทำงานหนัก แต่งานที่เราทำก็เป็นงานสุจริตนะลูก
แต่ผมเห็นคนอื่นมีโทรศัพท์ใหม่ๆ ได้กินแต่ของดีๆ แต่ถ้าผมโตขึ้นอีกหน่อย ผมจะดูแลแม่เองนะครับ
ขอบคุณลูกมากนะที่คิดจะดูแลแม่ แต่เรื่องการมีเงินทองคิดดีมีเพราะความขยันอดทน ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินทองมากมาย เราก็ไม่มีความสุขหรอกนะ มา มาช่วยแม่ทำงานดีกว่า
ครับแม่ แม่ แม่เป็นอะไรครับ แม่ ใครก็ได้ช่วยแม่ผมทีครับ แม่ แม่เป็นอะไรครับ คุณหมอครับ ตอนนี้แม่ผมเป็นยังไงบ้างครับ
จากการตรวจเบื้องต้นนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่ตรวจดูแล้วความดันสูงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อ่อนเพลียมาก อาจจะเนื่องจากรับประทานอาหารน้อย แล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อน แล้วก็ทำงานหนักอะค่ะจะต้องให้คุณแม่รับประทานอาหารให้เพียงพอนะคะ หลากหลายด้วย แล้วก็ให้พักผ่อนบ้างนะคะ อาจจะเกิดจากความอ่อนเพลียจากการทำงานหนัก แล้วก็อาจจะเครียดทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นค่ะ
แม่ครับ ช่วงนี้แม่ต้องรักษาตัวเองให้มากนะครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ
กลับบ้านแม่ต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลแม่เองครับ เป็นยังไงบ้างครับแม่
ก็ปกติของคนแก่นั่นแหละลูก เป็นห่วงก็ได้งาน ไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เงิน
หรือว่าเราลองโพสต์หาความช่วยเหลือดู อีกอย่างคนที่บริจาคก็อยู่ไกล คงไม่มีใครสนใจเราหรอก ลองเอารูปที่แม่ป่วยมาโพสต์ขอรับบริจาคดีกว่า พอดีจะถามว่ามีพี่ที่จะขายโทรศัพท์เขาขายไปหรือยัง พอดีว่าอยากซื้อโทรศัพท์ใหม่
ยังเลย
ถ้าพาเราไปซื้อเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงน้ำปั่น โอนแล้วนะครับพี่
โอเคครับ
อ้าว จะเข้าไปในเมืองหรือเป้
อ๋อ สวัสดีครับลุง ไม่มีอะไรครับ พอดีผมว่าจะเข้าไปเอาของที่สั่งไว้ครับ
เออ แม่ยังไม่สบายอยู่
ครับลุง เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะรอ
เออ ช่วงนี้พ่อเห็นเจ้าเป้ทำตัวแปลกๆ มีเงินมีทองใช้ ซื้อของเยอะแยะไปหมด พ่อกลัวน้องจะไปลักเล็กขโมยน้อยของคนอื่นหรือเปล่า พ่อกลัวน้องเสียอนาคต เมื่อลูกมีเวลาลองคุยกับน้องดู ช่วงนี้น้องติดเพื่อน แม่ก็ยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่
ได้ค่ะพ่อ หนูก็เห็นน้องใช้โทรศัพท์ใหม่อยู่ เพื่อนที่ทำงานหนูก็ใช้อยู่ ราคาคงแพงน่าดู ไว้หนูเจอหนูจะเตือนให้ละกันพ่อ
เอ๊ะ นี่มันเด็กแถวบ้านแกหรือเปล่าเนี่ย ลงรับบริจาคบอกแม่ป่วยหนักอยู่โรงพยาบาล น่าสงสารว่ะแก
ไหน เอ๊ะนี่มันเจ้าเป้นี่นาทำไมมาขอรับบริจาค ไม่กลับมารักษาตัวที่บ้านนานแล้วนะ หมอบอกแค่พักผ่อนน้อย ทำไมถึงมาขอรับบริจาคแบบนี้ล่ะ
แบบนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงแล้วนะนี่ ผิดกฎหมายด้วยนะ แกต้องไปบอกน้องเขาแล้วล่ะ
ขอบใจพวกแกทั้งสองคนมากนะ ยังไงไว้จะมาเล่าให้ฟังอีกที ขอให้น้องเขาคิดได้ไวๆแล้วกัน
ครับพี่ว่าไงครับ
พี่ไปเห็นในเฟซว่าเราไปลงขอรับบริจาคเงินระดมทุนช่วยเหลือแม่ที่ป่วยหนัก แต่แม่เรากลับมานอนพักที่บ้านแล้วนะ ไม่ได้ป่วยหนักเหมือนที่โพสต์ไว้นี่ พี่คิดว่าถ้าทำแบบนี้ถือว่าเป็นการโกหกคนอื่น ผิดกฎหมายนะ เป็นการทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย พี่คิดว่าเป้ควรที่จะโพสต์ขอโทษ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ครับพี่ ผมจะขอโทษทุกคนครับ ผมยอมรับผิดครับ ผมขอบคุณพี่กับลุงมากๆเลยครับ ที่คอยเตือนสติผม
ดีมากน้องเป้เป็นลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ารับ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด สังคมให้อภัยเราเสมอ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่รักและเมตตาครอบครัวผม ทั้งที่จริงแล้ว แม่ของผมไม่ได้ป่วยหนักเหมือนกับที่ผมขอรับบริจาค ที่ผมทำลงไปก็เพราะอยากให้แม่ไม่ต้องทำงานหนัก มีเงินไว้ใช้จ่าย จนเกิดเป็นความเห็นแก่ตัว ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้ว ผมขอโทษทุกคนจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งครับ หวังว่าสังคมจะให้โอกาสผม ได้กลับตัวเป็นคนดี ต่อจากนี้ผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ประหยัดอดออม พอเพียง และจะรับผิดชอบต่อหน้าที่ของผม ผมต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับที่ทำผิดและโกหกแม่มาโดยตลอด
ดีแล้วลูก เป็นลูกผู้ชาย ทำผิดก็ต้องกล้ายอมรับผิด
เป้คิดได้ก็ดีแล้ว หากมีปัญหาอะไรเป้มาบอกพี่กับพ่อได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ พี่จะคอยช่วยเหลือเป้เอง พี่เข้าใจผลของการทำดีจะส่งผลให้เป้พบเจอกับความสุขแน่นอน